สวัสดีค่ะ เซลล์พี่นกนะคะ ตอนนี้เซลล์พี่นกพาทุกท่านมาแวะชมวิวกับแหล่งสถานที่ท่องเที่ยวของชาวสกลนครค่ะ นี่ที่เห็นบรรยากาศร่มรื่นอยู่แบบนี้ นั่นคือเรากำลังอยู่กันที่นี่เลย คูสุดละเบอนะคะ นี่อันนี้เขียนไว้ตรงนี้นะคะ คูสุดละเบอ คูก็คือครูคูคลองนั่นเองนะคะ ละเบอคือภาษาของท้องถิ่นของคนสกลนครค่ะ ที่แบบเป็นเหมือนคำสร้อยอารมณ์ประมาณแบบว่า สุดทางแล้วนะ สุดคลองแล้วนะ อะไรประมาณนี้นะคะ ละเบอก็คือย้ำว่าใช่แล้วใช่จริงๆเนาะประมาณนั้น อันนี้แหล่งที่มานะคะ ตรงนี้เป็นแหล่งสถานที่ท่องเที่ยวจะเห็นว่าแบบเป็นแหล่งน้ำนะคะ ที่แบบยาวสุดลูกหูลูกตาเลย อันนี้ก็คือเป็นหนองหารหลวงถูกต้องไหมคะแอดมินอ่าเป็นหนองหารหลวงนะคะ เป็นแหล่งคูคลองที่แบบใหญ่สุดของชาวสกลนครเลยที่ว่ากันอ่าว่ากันว่ามีตำนานผาแดงนางไอ่นั่นเองค่ะ เดี๋ยวถ้ามีเวลานะคะ เดี๋ยวเซลล์พี่นกไปเก็บข้อมูลเพิ่มเติมก่อน เดี๋ยวจะมาเล่าตำนานรักผาแดงนางไอ่ให้ฟังอีกทีหนึ่ง แต่อันนี้ก็คือหนองหารหลวงนะคะ ซึ่งคูคลองตรงเนี้ยอ่าทำขึ้นมา อันนี้ไม่แน่ใจในปีที่ทำเช่นกัน แต่ว่าทำขึ้นมาก็คือเป็นการถมดินเนาะ เดี๋ยวแพนกล้องกลับไปทางนู้นค่ะ นี่เป็นการถมถนนนะคะ หรือถมดินขึ้นมาให้กลายเป็นคูนั่นเองเนาะ เหมือนถ้ามองก็จะเป็นอ่าเหมือนสันเขื่อน แต่ว่าที่เป็นคูเพราะว่าของเขาเนี่ยถมถนนขึ้นมาให้เป็นผ่ากลางในส่วนของหนองหานหลวงเลยนั่นเองค่ะ ให้สำหรับคนสกลนครแล้วก็คนที่มาท่องเที่ยวเนาะได้มาพักผ่อนหย่อนใจกันในบรรยากาศดีๆแบบนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าจะสวยงามขนาดไหนตามมาเลยค่ะ